หิวข้าว ขายได้กี่ผืนวันนี้แม่ค้า <laughs> โอ้ยทำพูดเป็นเล่น
โอ้แม่ค้ายังไม่ได้ขายเลย ยังไม่เหนื่อย
ไม่ได้เนาะปีนี้เนาะ
เพราะมันช่วงนี้มันเงียบ
เงียบเนาะไม่มีใครมาเดินเลย
โควิดเรากลัวโควิด
กลัวโควิด กินอะไรเนาะ
มันมีค่ะ
บะหมี่เนาะวันนี้ขายวันนี้ส้มตำแล้วเมื่อวานติดใจส้มตำ แล้วก็ซื้ออะไรนะไปพรุ่งนี้ต้มชุยชายจับชาย
ตามจานนี้อร่อย
พรุ่งนี้กินผัก ไม่มีอะไรจะกินกินผักแล้วช่วงนี้ <laughs> เมามา2 โล
ค่ะ
ชุยชายจับชาย
ตัวเองเป็นลูกเขยมันขวาวเหรอ
ใช่ครับ
แล้วบ้านมวยมูนึง
ฮะผมพูดภาษาเขมรไม่เป็นนะ
มูอะไรมูอะไร
ฮะหมู่ 5
หมู่ห้า
ใช่ใช่ใช่
หมู่ห้าบ้านแร่
หมู่บ้านแรกก็อยู่ฝั่งนี้ดิบ้านแรกขวาวันทดอ
อันจะดอบอ่ะ
ใช่วันนี้แต่งตัวสวยไปไหนเนี่ย
อ๋อมาจากงานแต่ง
อ๋อวันนี้มีงานแต่งเหรอ
ค่ะ อ๋อนี่มารวมพวกนี้แต่ง
อ๋อ ทำไมแต่งตัวเซ็กซี่แท้
กินแล้วเซ็กเสื่อมเลย
<laughs> อะไรเซ็กเสื่อม <laughs> พูดไปแต่งตัวสวยยังไงก็เซ็กซี่
เองเอาเงิน 1,000 บาทไปให้ผู้ใหญ่โดด้วย
วันนี้คนขายคนใหม่อะเนี่ย
บอกแม่ด้วย
คนนึงไปไหนอ่ะ
ยายไหมยืมก่อน
ฮะ อีกคนนึงไปไหน
คนหนึ่งไม่รู้ค่ะ
ติดผู้บ่าวเหรอ
เด็กผู้บ่าว
ติดผู้บ่าวไม่มา
จ้า
งานขาวดำวันนี้งานขาวดำคน ดูงานขาวดำ พร้อมใช้งานขาวดำ พร้อมใช้พร้อมใช้ ปีนี้มาดูอย่างเดียวใน YouTube ปีหน้ามาซื้อเอาใครอยากได้ก็มาซื้อเอา มาซื้อเองเลยที่ร้านนี่แหละ เจ๊หลำเจ๊หลำ งานขาวดำพร้อมใช้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พร้อมใช้ บรรยากาศเงียบเหงา